สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวน้อยแอลี่ มาเยี่ยมพ่อกับแม่ที่บ้านนะทุกคน คุณปู่กับคุณย่าพามาเยี่ยมคุณพ่อค่ะ เนี่ยตอนนี้ก็มาถึงแล้วก็เล่นนะทุกคน ตอนนี้น้องนั่งได้แล้วนะทุกคน แต่ยังยืนไม่ได้เท่าไหร่นะ กลัวล้มค่ะนะคะ ถ้ามีที่จับก็จะยืนได้นิดหน่อยนะทุกคน ยังเดินไม่ถนัดเท่าไหร่ค่ะ เล่นกับพี่สาวค่ะทุกคน น่าเอ็นดูมาก นานๆจะได้กลับมาบ้านนะทุกคน เพราะว่าน้องไปอยู่กับคุณปู่คุณย่าค่ะ เนี่ยตอนนี้เล่นกับพี่สาวอยู่นะทุกคน ชอบมีเพื่อนเยอะค่ะ น่าเอ็นดูมากค่ะทุกคน สาวน้อยของเราใกล้จะหนึ่งขวบแล้วนะคะ หนูโตเป็นสาวแล้วค่ะตอนนี้ นี่ค่ะชอบเล่น แล้วก็ชอบมีเพื่อนเยอะค่ะ ไม่ชอบอยู่คนเดียวนะ เล่นกันสนุกสนานเลยค่ะกับพี่สาวนะทุกคน อยู่ที่บ้านก็อากาศร้อนค่ะช่วงนี้ คลิปนี้จะอยู่กับวันคุณย่านะทุกคน คุณย่าส่งมาให้ดูนะ เอามารวมกับคลิปที่มาเยี่ยมบ้านค่ะทุกคน นี่ค่ะ นั่งหน้าตาน่าเอ็นดูมากค่ะสาวน้อยเสื้อเหลืองของเรานะทุกคน ก็หนูวัยกำลังซนกำลังดื้อค่ะตอนนี้ หน้าตาน่าเอ็นดูมาก แต่ละวันก็จะประมาณนี้ค่ะ เล่นกินนมแล้วก็นอนค่ะ ชอบมีเพื่อนเล่นด้วยค่ะ เป็นคนขี้เหงาอะเนาะ นะคะยิ้มให้ด้วยค่ะทุกคน หน้าตาน่าเอ็นดูมาก วัยรุ่นฟันน้ำนมค่ะ ใกล้จะหนึ่งขวบแล้วค่ะ สาวน้อยของเรา หน้าตาน่าจ้ำม่ำน่าเอ็นดูมากค่ะ กำลังดื้อเลยค่ะตอนนี้ เล่นคนเดียวก็สนุกได้นะทุกคน <laughs> เป็นคนร่าเริงค่ะ ไม่มีเพื่อนเล่นก็เล่นคนเดียวค่ะทุกคน เล่นอยู่ในห้องกับคุณย่านะนี่ค่ะ คนเดียวก็สนุกได้ค่ะ สาวน้อยแอลี่ของเรานะทุกคน หน้าตาจ้ำม่ำมากค่ะตอนนี้ นั่งเล่นคนเดียวนะทุกคน ก็เล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อยค่ะแต่ละวัน ไม่ค่อยได้ไปไหนอะเนาะ เพราะหนูยังเด็กอยู่ค่ะ